ครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้เขาก็ว่าสิมาลองเบ็ดเบ็ดใหม่ครับมาเจิมเบ็ดใหม่ ผมก็ได้มา ว่าสิมาใส่เบ็ดอยู่ทงนานะครับทงนาของนาซ้าย ญาติพี่น้องกันนี่แหละครับ ก็ฝนตกหนักครับ ดูสภาพไม้น้ำเพิ่งมานะครับบ่รู้ว่าสิเป็นจังไดเพราะว่าน้ำมาเต็มสระเต็มนาเลยนะครับ น้ำเต็มให้นาแต่ว่า บรรยากาศสุดยอดครับ ดูครับเบิ่ง หญ้าคือมันนาเขาบ่ครับเนี่ย เบิ่งครับ เบิ่งสภาพน้ำมาใหม่หญ้าหญ้าอยู่ใต้น้ำยังบ่ทันตายเลยนะครับ ว่าน้ำมาเมื่อวานนี้ก็สิลองเบิ่งครับได้มาแล้ว เบิ่งสภาพรอบๆนี่ครับเบ็ดใหม่ มาเจิมเบ็ดใหม่ ติดตามผลงานกันได้ครับว่ามันสิมีโตบ่มื้อนี้ ผมไป โอเคครับ นี่แหละครับ ใส่แล้วครับมึง นี่แหละครับ ครับบัดนี้เราจะไปใส่ อีกริมหนึ่งนะครับเนาะ ได้อยู่ประมาณสี่ห้าหลังอะริมหนึ่ง อยากหาทางแบบนี้อะอากดินทวนๆอยู่ยังไงเนาะ ของผมนะครับ สูตรของผมใส่น้ำนา ผมสิเกาะใส่เดือนแค่สองสองสองรอบครับ เขาเอิ้นสองทบเนาะ เกาะไปหนึ่งรอบก็เกาะอีกรอบหนึ่ง ซ้ำนี้นะครับ แล้วก็ผมสิใส่อยู่ เกือบผิวน้ำนี่ครับเพราะว่าให้มันปลาให้ให้ให้ใส่เดือนมันดิ้นนะครับ สูตรของผม เขาก็บ่ใส่บ่ต้องใส่จมจากผิวน้ำเลยนะครับใส่แตะผิวน้ำเลย เพราะว่าปลาล่าเนี่ยนี่มันสิเห็นเวลา เวลาขี้กระเดียมมันดิ้นเนาะครับ มันสิเป็น น้ำมันสิตีงเนาะครับน้ำมันสิกระเพื่อมเฮ็ดให้ปลานี่ พวกปลาคอปลาดุกนี่เห็นเงี้ยเขาเลี้ยวขึ้นนะครับ ให้มันดิ้นอยู่สูงๆแน่น้อยครับ ก็อยู่เกือบผิวน้ำนะครับ ก็ เบิ่งนะครับมันอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับครับเห็นปะ นี่ครับอยู่ประมาณนี้ครับที่ผมใส่นะครับ ก็ โอเคนะครับมาคันแทนต่อไปนี่คันแทนนี่นะครับคันแทนนี่ค่อนข้างจะยาวแน่แต่ก็หก เดี๋ยวผมสิใส่คันแทนนี่ให้มันแล้ว แล้วก็สิเลยมาไล่เบิ่งแต่ละคันให้พี่น้องเบิ่งกันว่า เบ็ดแต่ละอย่างที่เขาใส่มันเป็นสภาพจังไดมันมีปลามากินเหยื่อเขาบ่เนาะครับเนาะ ว่าเหยื่อเขามันหล่อนบ่มีปลามาตอดมาหยังบ่ คันมันหล่อนแสดงว่ามีปลาเขาก็มีหวังเขาก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับว่าสิได้ปลา โอเคนะครับเดี๋ยวผม ขอตัวใส่เบ็ดให้มันแล้วกันนะครับเนาะ โอเคครับ ครับผมวันนี้เขาใส่ ตามให้น้าก็ใส่ได้ส่วนหนึ่งครับแต่ว่ามันหกบ่มีหม่องยาง วันนี้ก็สิมาลงสระ สิใส่อยู่สระนะครับสระตัวนี้บ่ได้ปล่อยปลามาหลายปีแล้ว สิลองเบิ่งว่ามันสิมีปลาหยังบ่ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเบิ่งผมลงเบ็ดก่อนครับ ครับผมตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะครับเนาะ ก็ประมาณหกโมงกว่าละ ก็สิพามาเบิ่ง ช่วงท้ายที่ว่าเราใส่ละว่า สภาพ แถวนี้เป็นจังไดกัน ครับผม นี่แหละครับน้ำมันขึ้นมาก็หญ้าบ่ทันได้ตายไปเด้ น้ำบ่ทันอยู่ บ่รู้ว่าปลามันขึ้นหรือยังครับก็ลองมาใส่เบิ่งเนาะครับเนาะ ได้บ่ได้ก็จังว่ากันเนาะครับเนาะ ตอนนี้เราก็เบิ่งเบิ่งบรรยากาศไปก่อน บรรยากาศยามแลงครับรอบๆ ธรรมชาติ ตามสไตล์บ้านนอกเฮานะครับ สวยงามขนาดครับ เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับเสียงเขียดจะหน้าห้อง แอดแอดแอดอยู่นะครับได้ยินบ่ครับ เสียงเขียดจะนาน้อย ร้องออดอ้อยอ้อมอ้อม จ้าลอยเพิ่นร้องไว้นะครับ นี่ครับ อ่า เหยื่อยังดิ้นกระแนวกระแนวอยู่ครับ โอ้ปีนี้น้ำดีครับฝนดีน้ำดี เขาก็งามครับ บ่ต้องใส่ปุ๋ยคันใส่อีกลมแท้ๆครับตรงบริเวณนาของเพิ่นก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็นาผู้อื่นก็งามเพื่อนครับ ตรงนี้เสียดายเด้เพิ่นกันหัวรัดเนาะครับเนาะมันใส่บ่ได้ มันอ้อมหัวไว้เบิดเลยทุกมื้อนี้ก็ ห่วงให้ห่วงนากันครับสิไปใส่มั่วๆคือสมัยตะกี้บ่ได้เด้ครับ ซุมื้อนี้ผิดกฎหมายเบิดอิหยังก็ต้องผิดเบิด บ่ได้ ลุกล้ำดินแดนกันบ่ได้เนาะครับ เอาที่ผู้อื่นคือผิดเลยซุมื้อนี้ โอเคนะครับ อันนี้ช่วงตอนท้ายที่ใส่เสร็จแล้วครับ ปกติก็ เขาก็รอเบิ่งผลงานตอนเขามายามนะครับ ว่ามันสิมีปลาบ่ โอเคครับ ติดตามกันต่อไป มาเราหรือมายามมาเปลี่ยนเงียนะครับ อ่าถ่ายไว้ถือไว้ ครับผม เบิ่งว่า มันหล่อนบ่โอ้หล่อนหล่อน มันอีหยังเอาเฝ้าอยู่นี่ฮะ มันมาเปลี่ยนเงียตัวนี้ ได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งครับเฮาก็บ่รู้ว่าในน้ำมัน ว่า บ่รู้ว่ามันสิได้บ่ได้เฮาก็บ่รู้ล่วงหน้าเด้เนาะครับ ถ้ามันมีหมานเนาะครับเนาะ มันก็บ่แน่ ปลาอยู่ในน้ำมันไม่รู้ไม่บอกเรา โอ้หล่อนหมดทุกอันเลย หล่อนหมดทุกอันเลยพี่น้องเอ้ยผมใส่แรกๆก็ได้ แสดงว่าปลาน้อยครับ เบ็ดเบอร์ใหญ่แล้วปลามันปากน้อย มันกินบ่ลมครับมันมาตอดแต่เงียเหรียญนะครับเนาะ ครับผมก็มาเบิ่งปลาที่เขาใส่ไว้ในสระกันนะครับ หล่อน โอ้หล่อนครับหล่อนหล่อน ปลาน้อยมันหล่อนเงี้ยเหรียญ มันคืน ต้องใส่ให้มันดิ่ง เสียบให้มันดิ่งเงาเงา จอดเงี้ยจนหล่อนเบิด หลุดหรอวะ
เงียบแล้ว
มันมีอะไรก็ได้
เหลือเหลืออยู่ เหลือตัวขาวๆอยู่
มองไหนมันถือ
เนี่ยละล้างนี่ละ
ปลาน้อยหลายเอ้ยเนาะ โอเคครับ เปลี่ยนเหยื่อ ปลาน้อยมาหล่อนนี้หล่อนเบิด
ดิดิ
ครับโอ้โหโอ้โหโอ้เอาแล้วครับเอาแล้ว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 ครับเอาแล้วเอาแล้ว ซูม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 
เห็นอยู่
ผมครับผม ครับปลายังครับปลายังครับ ถึงแล้วครับ ปลาดุกครับปลาดุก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  ครับปลาดุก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  ปลาดุกปลาดุกเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจับไปจับไว้ ไปนิดสิฮะ โอ้ ปลาดุกนี่ครับปลาดุกปลาดุก เนี่ยปลาเก่า ปลาเพิ่นปล่อยไว้แต่โดนครับมีโตอยู่ครับ โอ้โหปลาดุกยักษ์ เห็นบ่ครับเห็นบ่ นี่นะครับพี่น้อง ถ่ายไป
มันเหลี่ยม
นี่ครับตัวปลาเห็นบ่ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวผมก็จะใส่กล้อง ครับผม ก็ มาเลาะ เปลี่ยนเหยื่อเนาะครับ อ่ะ อยู่ไว้ มาเลาะ ปลาอย่างน้อยบานน่ะ หึนี่ดึงถือกันน่ะ
ของบ่
ปลาดุกครับปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุกครับปลาดุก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  โอเคครับปลาดุกปลาดุก เห็นบ่ครับเห็นบ่
เห็น
โอเคครับนี่ปลาดุกครับ
ยังกระพันกันแท้
เขียว อย่างของพันมัน มันอย่างอุ้ยปุ้ยไอ้ป้ายแท้ เห็นยังครับ เออเนี่ย เดี๋ยวผมปลดปลาก่อนครับ ปลาดุกครับปลาดุก โอ้แสดงว่าเพิ่นปล่อยแต่หลายปีแล้วมันบ่ออกว่ามันออกหนีมันบ่ออก แต่ว่ามีตัวอยู่ครับ ใส่เงี้ยไว้ไหมก่อนเนาะครับเนาะ เขาก็ใส่สองหมองว่ามัน เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ปลาปล่อยปลาโดนแล้วเพิ่นให้เช็คเบิ่งว่ามันปลามันเหลือบ่เนาะครับผมก็เลย ลองใส่เบิ่งประมาณเกือบสิบหลังนะครับ ก็ได้ไปสองตัวแล้วครับ ก็หลุดไป หลุดกับนี้นะครับ เพิ่นให้ลองเบิ่งลองสิได้เยอะตัว ระวัง สะโตกับ โอ้ย โคตรแต่ว่า เย้ ครับผม ไปดูอีกคันหนึงครับ ปลาตะเพียนไงครับปลาตะเพียน อืม ตะเพียนครับตะเพียนตะเพียน
ตัวใหญ่
ครับผม ตะเพียนแม่ไข่ โอเค อ่า โอเคโอเค มันครับมันมัน มันโตครับ นี่ เสร็จงานก่อนนะครับเนาะ คือว่ามื้อนี้ห้องบ่ฟ้าวแล้วครับ นี่ครับเบ็ดไม้กะ ใส่ในสาเก่ากับมันอยู่ครับ ครับผม เตรียมเอ็ดเดือดลงกัน
เบิ่งได้เป็นไง
ไปพี่น้องเบิ่งขั้นต่อไป โอ้ยคันเบ็ดไปอ่ะ
เอาโกงครับ
โอ้โหเบิ่งคันนะครับ
โกงครับ
โอ้มันมันหักแล้วบ่นั่น มันคือโกงจมลงน้ำครับแค่ ปาดตัว มันปลาอย่างไรฮะปลาไหลบ่ โอ้ยว่าได้ลงน้ำเด้อ ผมรู้มันเป็นหยัง โกงครับแค่ นี่ใหม่เงี้ยถือว่า โอ้ดึงลงไปหลุด
ของจ้ะ
อืม
อืมจะได้ฮะ ของงาไผ่
โอ้ ยมีใหม่
ของงาไผ่
ดึงลงไปหลุด หลุดครับพี่น้องหลุดหลุดหลุด คันมือคันนี่หลุดครับโอ้
ปลาบอน
คันอ่อนเล่นนี่เนาะ นี่ก็หลุดอีกแล้ว หลุดเอาว่ามาบ่ทัน คันโกงคันงอไป นี่ครับเบ็ดไม้กะ ใส่ในสาเก่ากับหมานอยู่ครับ ครับผม ครับผมวันนี้ก็ ยามมาสองรอบแล้วครับ ก็ อยู่น้ำนา บ่มีปลาบ่ได้ยินฮอดเสียงครับแสดงว่าน้ำเพิ่งมาใหม่นี่ปลาบ่มีเลยครับ ครับผม ครับมีแต่เหยื่อหล่อนอย่างเดียวครับ ก็สิทำการ ว่าสิเก็บแล้วเนาะครับบัดนี้ ขออนุญาต เก็บเบ็ดก่อนเด้อครับบัดนี้ ก็เฮาก็มาเบิ่งผลงานกันที่ว่าเฮาใส่อยู่ อยู่สระก็ได้อยู่น้ำสระนะครับปลาดุก ก็มีปลาดุกกับปลาตะเพียนเฮาที่ได้ครับ ครับผมมาเบิ่ง คันเบ็ด ก็ บ่ได้ครับมาเบิ่งคันเบ็ดมา ตรวจๆเลยครับ โอเคนะครับขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งผลงานกันว่าเราได้จักแต้มนะครับเนาะ ครับผมสรุปผลงานคืนนี้นะครับ ก็อยู่นาก็ มีแต่ปลาน้อยนะครับมัดหล่อนเหยื่อ เบิ่งอาการคงสิบ่คือก็เลยเก็บเบ็ดก่อนนะครับบัดนี้ผลงานที่ได้นี่ก็เป็นผลงานอยู่ในสระเก่าเพิ่นครับ ก็ได้มาปลาดุกสามแต้มแต้มที่สี่หลุดครับ ก็ได้ปลาตะเพียนตัวหนึ่งนะครับเนาะ สรุปผลงานวันนี้ครับก็ตามที่เห็นนะครับปลาดุกสามปลาตะเพียนหนึ่งนะครับเนาะ ก็ วันนี้ก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยเบิดแล้วครับเบ็ด ผมก็สิ กลับบ้านแล้วครับบ้าน ได้เวลากลับบ้านฝนกำลังตก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อกับช่องแนวอีสานคันทรีแมนครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ